มาทักทายกันเช้าวันพฤหัสนะครับน้องเช้าวันพฤหัสเป็นตลาด OTC นะครับ แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ว่าเราควรจะต้องรอเข้าออเดอร์ sell นะครับ เพราะว่ามันหลุด แนวรับแล้วนะครับ หลุดแนวรับแล้ว แล้วก็ ยกขึ้นไปสร้าง high เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ รอให้แรงเทขายเข้าอีกสักนิดนึงนะครับ รอแทงเทขายนะครับทาบเส้น S5 ลงมานะครับ เราจะกดตามนะครับ ใน Order Sell นะครับ เราเก็บ Order Sell ไว้ในใจนะครับ ตอนนี้ หลุดแนวรับแล้วนะครับ แล้วก็มีการลด low ลด high ลงเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะชัดนะครับคู่นี้ ใหญ่จะรอให้แรงเทขายเข้านะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ แนวเส้น Grid นะครับ ที่กราฟกำลังขึ้นไปหานี่ มันค่อนข้างชัดที่จะควรเข้า order sell นะครับ แต่ว่ายังต้องรออยู่นะครับ ยังเข้าไม่ได้นะฮะ ต้องรอแรงเทขายนะครับ ลงมาชัดๆนะครับ ถึงจะเข้าออเดอร์กัน ถ้าเบรกขึ้นไปเลย มันจะมีเงื่อนไขในการเกิด divergence ไหมนะครับ เราต้องมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่รอแรงเทขายเข้านะครับ ลงมาทาบเส้น S5 น้องต้องรอจังหวะการเกิด divergence นะฮะ ซึ่ง divergence คืออะไร divergence คือปริมาณการซื้อหรือการขายนะครับ ที่มัน มีความผิดปกติแล้วก็ มีความขัดแย้งนะครับ ระหว่าง indicator นะครับ กับกราฟนะครับ ซึ่งพี่อัยก็เปิดสอนอยู่นะครับ เรื่องของการใช้ indicator นะครับ ในการเข้าออเดอร์เดี๋ยวรอก่อนครับ ยังไม่มีเงื่อนไขทั้งสองอย่างเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้แรงเทขายก็ยังไม่เข้านะครับ จะให้เข้าออเดอร์ buy ไม่เข้าแล้วนะครับ ไม่เข้าแล้ว เข้าไม่ได้แล้วนะฮะ รอเข้า sell อย่างเดียวนะครับ แบบนี้ ก็ จริงๆแล้วเรื่องของการเทรดสดนะที่พี่อัย ทำมาตลอดนะครับ ระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เปิดไปหลาย season นะครับ เปิดไปหลาย season ได้รับความ สนใจจากน้องๆนะครับ รวมๆแล้วก็หลายร้อยท่านนะครับ ที่เข้ามา เทรดสดกับพี่อัย แล้วก็ ช่วงหลังมานี้พี่อัยก็ มีภารกิจอย่างอื่นนะครับ อยากจะอยู่เงียบๆด้วยนะครับ ก็ ยังไม่ได้เปิดในซีซั่นใหม่แต่ว่ายังติดค้างกับน้องๆนะครับที่ลงคอร์สเรียนกับพี่อัยไว้นะครับแล้วพี่อัยรับปาก นะครับรับปากว่า จะให้เข้าร่วมเรื่องของการเทรดสดฟรี นะครับคนที่ลงคอร์สเรียนกับพี่อัยนะ ก็เดี๋ยวพี่อัยก็จะเปิดนะครับเดี๋ยวพี่อัยจะเปิดนะครับให้น้องๆได้เข้ามาร่วม เรื่องการเทรดสดด้วยกัน นะครับจะเปิดในซีซั่นถัดไปเร็วๆนี้นะครับรอฟังข่าว ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายังติดค้างน้องๆที่ ลงทะเบียนไว้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้าร่วมเทรดสดซึ่ง มันเป็นเงื่อนไขมันเป็น คำสัญญานะครับน้องๆที่ลงเรียนกับพี่อัยไว้ก็ สบายใจได้นะครับว่าเดี๋ยวพี่อัยจะเปิดซีซั่นถัดไปเร็วๆนี้นะครับอันนี้พี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปแล้วครับแท่งก่อนหน้านะครับเป็นแท่งแรงขายแข็งแรงนะครับมาตามเงื่อนไขที่เรารออยู่นะครับทาบเส้น S5 ลงมานะครับกดเข้าออเดอร์ไปแล้ว นะฮะ น้องหลายท่านนะครับ ฟังดีๆนะครับที่ลงทะเบียน ในคอร์สวิดีโอไว้แล้วพี่อัยรับปากว่าจะ ให้ได้เข้าร่วมการเทรดสดนะครับเทรดสดวิเคราะห์สด ก็ เร็วๆนี้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าช่วงหลังมานี้พี่อัยก็ไปทำสวนทำอะไรให้กับลูกชายนะครับเปิดสวน ขายต้นไม้นะครับซึ่ง ก็สนุกนะครับกับการ ได้ไปทำอะไรใหม่ๆแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งเรื่องของ ที่รับปากกับน้องๆไว้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับวันนี้ก็ลากันที่1ออเดอร์นี้นะครับน้องสวัสดีครับผม